วันนี้ทีมงานวัดคาเฟ่ของเราก็ได้มาอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่กับพิกัดสาขาที่ 1737 พิกัดใกล้เซเว่นโรงงาน CPF โชคชัย ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับชุด B บวกนะคะ พร้อมเคาน์เตอร์ไม้สไตล์ loft ที่มีขนาด1เมตร20 พร้อมวัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมขาย ในการเรียนการสอนวันนี้ก็มีลูกค้าได้เข้ามาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการเรียนการสอน พร้อมการพูดคุย จะเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนและทีมงานวัดคาเฟ่ค่ะ ก็มาอยู่กันที่อำเภอโชคชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องน้ำคนสวย <laughs> วันนี้พี่ฝนเห็นชงมาตั้งแต่เช้าแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกดีค่ะ แล้วก็ลูกค้าเข้าเยอะจนแบบว่าไม่น่าเชื่อเลย <chuckles> ลูกค้าเข้าเยอะมากๆค่ะ
<laughs> ค่ะ น้องน้ำเคยชงมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลย
ใช่ค่ะ
แล้วสูตรชงเราง่ายไหมคะ
สะดวกค่ะทำง่าย
ก็ถือว่าโอเค
ค่ะ
พี่เห็นมีมัดถุงเนาะวันนี้เราขายถุงดี
ใช่ค่ะ
มัดได้ยังจ๊ะ
ยังเลยค่ะตอนนี้ยังมาถึงไม่ได้เลย
<laughs> นะคะแต่ชงเก่งแล้วเนาะนะคะ
ใช่ พอได้ค่ะ
ทำไปหลายเมนู
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่หนูคิดว่าวันนี้ที่ลูกค้าสั่งเป็นเมนูไหนเยอะที่สุด
จะเป็นกาแฟกับชาเย็นค่ะที่จะเยอะ
ชิมหรือยัง
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
<laughs> นะต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาก็คือแม่ค้ายังไม่ได้หยุดพักยังไม่ได้ชิมเมนู
ใช่ค่ะ <chuckles>
ฝีมือตัวเองเลยเนาะ
ใช่
ตัดสินใจนะคะ ลงแฟรนไชส์วัดคาเฟ่เนี่ยไปเจอมาจากที่ไหนเอ่ย
ได้ไปชิมที่ธกสของโชคชัยมาค่ะแล้วก็ติดใจก็เลยเอามาลงขาย
อ๋อนะคะ ก็เรียกได้ว่าชื่นชอบในรสชาติด้วย
ใช่
แล้วก็ตัดสินใจมาลงนะคะ เพราะว่าที่ตัดสินใจเปิดนะคะ คุยกันได้ไม่นานเนาะพี่ดวงนะคะ ที่เป็น
คุณอา
คุณอาคุณอาได้เป็นคนติดต่อ ถือได้ว่าวันนี้เราก็มีโอกาสดีที่มีนะคะ สาวๆ สวยๆ วัยรุ่นยุคใหม่นะคะ ที่มาเป็นแม่ค้าวัดคาเฟ่ของเราเพิ่มนะคะ วันนี้พี่ฝนก็เดี๋ยวให้น้องน้ำฝากร้านหน่อยว่าร้านเราเนี่ยพิกัดอยู่ที่ไหน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะก็ร้านของเรานะคะอยู่ที่ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะใครที่สนใจหรืออยู่ใกล้ๆนะคะสามารถมาทานได้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญพิกัดที่เด่นที่สุดของเราก็คืออยู่ใกล้กับโรงงาน
CP ค่ะ
CPF นะคะ โชคชัยนะคะ วันนี้ฝนแล้วก็น้องน้ำก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมติดตามคลิปของน้องน้ำด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ได้ชมคลิปกันแล้ว ท่านไหนที่สนใจอยากจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองนะคะ ก็สามารถติดต่อแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ได้ที่เบอร์ 0812935424 และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube ของวัดคาเฟ่ด้วยนะคะ